แล้วก็
<chuckles> นี่เขาเตรียมหูเคลือบคริสตัลกันแล้วนะ
คริสตัลเลยเหรอ
ใช่
เนสเล่ได้ปะ
ฮะ
<chuckles>
อะไรวะ <laughs>
น้ำเปล่าไงน้ำเปล่า
ไอติมอะ อ๋อ แก
เออ
ฉันก็นึกว่าแบบ โอ้โห อ่ะ โอเค อ่ะ มาค่ะ อ่า
อ่ะ
ซิงเกิลนี้นะคะ เป็นซิงเกิลพิเศษที่น้องอ๊ะอาย
จริงก็
โฟร์ อีฟ ได้ cover เพลงของพี่ Tilly Birds นะคะ แล้วก็เป็นเพลงที่แฟนคลับหลายๆคนชอบมาก เพราะว่าด้วย เอ่อ ต้นฉบับของเขาเป็นเสียงผู้ชาย แต่ว่าน้องอ๊ะอายเสียงที่แบบเป็นผู้หญิงที่เหมือนฟังแบบคริสตัลจากแบบ
อื
ร้อยปีที่แล้วอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
ม
แบบฟังแล้วก็รู้สึกหูเคลือบทองเพราะมากๆ ถ้าพบแล้วไป เออ ไม่ใช่ถ้าพบแล้ว ถ้า
ถ้าพร้อม
<laughs> ถ้าพร้อมแล้วนะคะ ไปพบกับเพลงปลายนิ้วที่ cover โดยน้องอ๊ะอายครับผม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 
ผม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 กำลังคิดอยู่ว่าจะเริ่มร้องท่อนไหนโอเคท่อนท่อนท้ายละกัน
โอเค
<chuckles> ทำได้เพียงแค่เท่านี้ใกล้เพียงปลายนิ้วมือทำได้เพียงแค่เท่านี้ไม่มีวันที่จะเป็นของฉันเออ
ไม่ตอบแหละ กูหลับแหละ
เอา <laughs>
กูเติมคริสตัลกูหลับแหละ
หลับเลยก็คือหายไปแล้ว
เพราะมาก ชอบมาก ว่าอาสารภาพตรงๆพี่อ่ะไม่เคยฟังเพลงนี้เว้ยยังไม่เคยฟัง เออ ยังไม่เคยฟัง
อ่า
เพลงนี้ แต่ว่าพออะ พออาร้องอะพี่แบบไปฟัง พี่ก็ชอบเพลงนี้นะเว้ย
จริงเหรอ
จริง
อุ้ย
อยู่บนรถก็คือแบบเปิดตลอด คือแบบยังไม่เคยฟังแต่เขาแบบอาร้องเลยเว้ย
อุ้ย อุ้ย
จริงๆ ชอบมาก In love
ฮ่า
คนบอก in love ไปไปนอนไปก่อนที่เราจะสปอยอะไรวันนี้ไป
ตาย จริง
ไป
บายบายฝันดี
ไปฉันจะฟ้องแม่เธอถ้าเธอยังไม่นอน
แม่หนูยืนอยู่ข้างๆเนี่ย
อ่ะโอเค แม่สวัสดีค่ะ วันนี้หนูเลี้ยงอาอายดีมากเลยค่ะแม่
<laughs>
<laughs>
นอนได้แล้ว
ว้าย ตายแล้วแม่มาตามแล้วอาไปนอนได้แล้ว
บายบายฝันดีฮะฝันดีฮะฝันดีฮะ
บ๊ายบาย ฝันดีค่ะ ทุกคนฝันดีอาอายกดหนึ่งค่ะ
กดหนึ่ง
ฮ่องกงหี